โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยที่ผมไปเล่นมานะครับผมก็ได้ ของมาอย่างดีเลยนะเรียกได้ว่า โคตรจะคุ้ม ซึ่งในนี้ก็จะเป็นพวกแฟ้มข้อมูลนะฮะ ต่างๆเนาะก็แบบพวกอะไรพวกนี้นี่ผมเจอตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็ได้ไปเก็บแฟ้มข้อมูลมานี่ คุณบอกแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยคือน่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับข้อมูลพวกมันนะ นี่แล้วก็ผมไปเจอมาทั้งหมด3อย่างเลยนะ เรียกว่าเป็นคลิปสั้นที่ให้เนื้อหามากๆนะฮะ มันก็ไม่ได้ให้ความรู้อะไรมากมายหรอก อ๋อแล้วก็ผมก็ได้อาชีพผมเนี่ยตายเพราะตัวนี้หนึ่งครั้งนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็เลยได้แฟ้มข้อมูลมันมา